หลังจากรู้จักตัวย่อที่ใช้เรียก Options ในตอนที่แล้ว ในตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับราคาใช้สิทธิ์กัน ราคาใช้สิทธิ์หรือ Strike Price คือราคาที่ผู้ซื้อ Option สามารถซื้อหรือขายสินค้าอ้างอิงตามที่ได้ตกลงไว้กับผู้ขายในวันที่ Option ครบกำหนดอายุ Strike Price จึงถือได้ว่ามีความสำคัญต่อผลกำไรของผู้ที่ซื้อ Options เพราะว่าในวันที่ครบกำหนดราคาของ Options นั้น ผู้ซื้อ Options จะได้กำไรหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของดัชนี SET ห้าสิบ ว่ามีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าราคาใช้สิทธิ์ที่กำหนดไว้ในสัญญา ซึ่งดัชนี SET ห้าสิบ นั้นสามารถขึ้นลงได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เหมือนกับบอลลูนที่จะลอยตัวขึ้นสูง หรือลดลงต่ำได้ ต้องอาศัยแรงลมเป็นหลัก โดย Options จะมีราคาใช้สิทธิ์ที่แตกต่างกันออกไป การที่มีราคาใช้สิทธิ์ที่หลายระดับราคา ก็เพื่อให้ผู้ลงทุนสามารถเลือกซื้อขายได้ตรงตามความต้องการที่สุด โดยในแต่ละขณะนั้นจะมีราคาใช้สิทธิ์ที่แตกต่างกันอย่างน้อย ห้า ระดับดัชนี แต่ละระดับจะมีราคาต่างกัน ยี่สิบห้า จุด โดยราคาใช้สิทธิ์จะแบ่งออกเป็น สาม แบบคือ At the Money Options หรือ เอ ที เอ็ม คือราคาใช้สิทธิ์ที่ใกล้เคียงกับราคาดัชนีในปัจจุบัน หมายความว่าถ้าจะใช้สิทธิ์ในวันนี้จะยังไม่ได้กำไรแต่ก็ไม่ขาดทุนเช่นเดียวกัน In the Money Options หรือ ไอ ที เอ็ม คือราคาที่หากมีการใช้สิทธิ์ในวันนี้จะได้กำไรจากการใช้สิทธิ์ Out of the Money Options หรือ โอ ที เอ็ม คือราคาที่หากมีการใช้สิทธิ์ในวันนี้จะไม่ได้กำไร ยกตัวอย่างในกรณี Call Options เปรียบเทียบ SET ห้าสิบ เป็นบอลลูน และราคาใช้สิทธิ์คือความสูงของแต่ละตึก ตึกสองตึกที่มีความสูงน้อยกว่าความสูงของบอลลูน เรียกว่า In the Money Options หรือก็คือมีราคาใช้สิทธิ์ต่ำกว่าดัชนีในปัจจุบัน เป็นราคาที่หากผู้ซื้อใช้สิทธิ์แล้วจะได้กำไร ตึกที่มีความสูงใกล้เคียงกับความสูงของบอลลูนที่สุด เรียกว่า at the money options คือมีราคาใช้สิทธิ์ที่ใกล้เคียงกับราคาดัชนีปัจจุบัน จะมีอยู่หนึ่งราคา ตึกสองตึกที่สูงกว่าความสูงของบอลลูน เรียกว่า out of the money options คือมีราคาใช้สิทธิ์สูงกว่าดัชนีในปัจจุบัน เป็นราคาที่หากผู้ซื้อใช้สิทธิ์แล้วยังไม่ได้รับกำไร ดังนั้นผู้ซื้อ call options จะได้กำไรต่อเมื่อมีแรงลมส่งให้บอลลูนลอยขึ้นสูงกว่าความสูงของตึกของตน หากลมหมดซะก่อน บอลลูนไม่เคลื่อนที่ต่อตึกที่มีความสูงกว่าบอลลูนจะไม่ได้กำไร เรามาดู Put Options กันบ้าง ตึกสองตึกที่สูงกว่าความสูงของบอลลูน เรียกว่า in the money options หรือก็คือมีราคาใช้สิทธิ์สูงกว่าดัชนีในปัจจุบัน เป็นราคาที่หากผู้ซื้อใช้สิทธิ์แล้วยังได้กำไร ตึกที่มีความสูงใกล้เคียงกับความสูงของบอลลูนที่สุดเรียกว่า at the money options ส่วนนี้จะเหมือนกับของ call options เลย ตึกสองตึกที่มีความสูงน้อยกว่าความสูงของบอลลูน เรียกว่า out of the money options เป็นราคาที่หากผู้ซื้อใช้สิทธิ์แล้วจะยังไม่ได้รับกำไร ส่วนผู้ที่ซื้อ Put Options จะได้กำไรก็ต่อเมื่อดัชนี SET ห้าสิบ นั้นมีค่าต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์ที่ระบุในสัญญา หรือบอลลูนลอยต่ำกว่าตึก เนื่องจากไม่มีแรงลมมาส่งนั่นเอง โดยปกติแล้วราคาของ Options ที่เป็น in the money options จะมีราคาสูงกว่า Options ที่เป็น out of the money options เพราะว่าโอกาสทำกำไรของ in the money options มีมากกว่า ยกตัวอย่างราคาใช้สิทธิ์ของ Options นี้เป็น in the money options เช่น หากปัจจุบันดัชนี SET ห้าสิบ อยู่ แปดร้อยห้า จุด Call Options มีราคาใช้สิทธิ์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า จุด ถ้าหากดัชนีไม่เปลี่ยนแปลง การถือออปชันนี้จนครบกำหนดอายุสัญญาจะได้กำไร สามสิบ จุด ในขณะที่ Call Options ที่มีราคาใช้สิทธิ์ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า จุดนี้เป็น Out of the Money Options ถ้าหากดัชนีไม่เปลี่ยนแปลง การถือออปชันนี้จนครบกำหนดอายุจะไม่ได้กำไรจากการใช้สิทธิ์ ผู้ซื้อจะได้กำไรจากการใช้สิทธิ์ก็ต่อเมื่อ ดัชนีเพิ่มขึ้นจนเกิน แปดร้อยยี่สิบห้า จุด ตอนนี้ก็เข้าใจเรื่องราคาใช้สิทธิ์กันแล้ว ตอนหน้าจะมาอธิบายเจาะลึกเรื่อง Call Options กันครับ